สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่า โทรศัพท์สามารถเปิดเซิร์ฟ Minecraft ได้หรือไม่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  <coughs> ก็ตามที่ได้บอกไปตามต้นคลิปนั่นแหละฮะ ในวันนี้เราจะใช้โทรศัพท์ Redmi 5 Plus ครับ ซึ่งมีสเปคคือ Snapdragon 625 แล้วก็ RAM 3 GB นะครับในการเปิดเซิร์ฟ Minecraft กันนะครับ อย่างแรกเลยแอปที่เราจะต้องใช้ในวันนี้ก็คือแอปที่ชื่อว่า Termux หลังจากโหลดแอปมาเสร็จสิ้นก็ทำการเข้าไปในแอปฮะ แล้วก็ทำการอัปเดตแล้วก็อัปเกรด Termux ให้เป็นรุ่นล่าสุดก่อนนะฮะ โอเค หลังจากที่เราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อย เอ้ย <coughs> อัปเกรดและอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ทำการค้นหาตัว Java ใน Termux ที่เขาให้มานะฮะ ปรากฏว่าเราเนี่ยไปค้นเจอตัวที่ชื่อว่า OpenJDK 17 ซึ่งมีแค่ตัวเดียว นั่นนะท่านผู้ชมมีแค่ตัวเดียว โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้ง Java
2 hours later.
โอเค หลังจากติดตั้ง Java เสร็จแล้วเราก็มาเช็คกันว่าไอ้ตัว Java เนี่ยใช้ได้หรือเปล่า โดยการที่จะเช็คว่าใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ทำการตรวจสอบเวอร์ชันฮะ โดยการเขียนคำว่า Java เว้นวรรคขีดเวอร์ชันในที่นี้เราก็ทำการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือ ปรากฏว่าใช้ได้ ก็แง่แหละ ก็มันก็ต้องใช้ได้สิ หลังจากนั้นก็สร้างโฟลเดอร์ไว้นะสำหรับเป็นที่เก็บไฟล์จะได้ไม่กระจัดกระจาย โอเคอ่ะฮะทำการ wget เช็คไปรอบหนึ่งโอเค wget คืออะไร wget ก็คือ
Wget เป็นโปรแกรมที่ใช้เพื่อดาวน์โหลดไฟล์จากเว็บไซต์ได้ ในรูปแบบเทคคอนโซล
นั่นนะท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่ติดตั้ง wget เรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะ เราก็ไปหาตัว run serve Minecraft 1.18.1 นะฮะ ที่เป็นแบบวานิลลานะฮะ ในที่นี้จะใช้ตัวต้นฉบับเลยแล้ว เพราะว่ามันอาจจะง่ายก็ได้ พอหา URL ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ทำการดาวน์โหลด wget เลยฮะ โดยการพิมพ์ wget แล้วก็ URL ที่ต้องการฮะ พอเราเสร็จก็มาทำไฟล์รันใน Termux ฮะ โดยไอตัว Termux เนี่ยมันเป็นระบบปฏิบัติการ Linux เราก็ต้องใช้ตัว shell script แทนตัวไฟล์ bat นะฮะ ซึ่งก็น่าแหละฮะ โอเคฮะ เขียนเสร็จแล้วก็เปิดเซิร์ฟเลยฮะ โอ้โห what the fuck แอปเด้ง โอเค ลองใหม่ โอเค อย่างน้อยๆก็รันมาถึงตัว EULA แล้ว เราก็ปรับตัว EULA เป็น true แล้วก็ลองรันใหม่อีกครั้งฮะ
3, 2, 1, go!
What the fuck หลุดเหมือนเดิม
뭐야, 씨발 개새끼야!
โอเค ไหนๆมันก็หลุดขนาดนี้แล้ว งั้นเราลงไปเวอร์ชันเก่าๆเลยก็ได้ งั้นเอาเป็นเวอร์ชัน 1.12.2 ละกัน โดยเป็นของ Spigot เหมือนเดิม
3, 2, 1, go.
ไม่ได้แย่ ผลที่ได้ก็คือรันได้นะฮะ เรารันเซิร์ฟเสร็จแล้ว แล้วคำถามคือ แล้วเราจะไปเอา IP มาจากไหนล่ะ ซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาครับคำตอบง่ายๆก็คือ ผมเนี่ยใช้เน็ตโทรศัพท์ฮะ ใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน USB กับโน้ตบุ๊กโดยตรง เพราะฉะนั้น IP ของเซิร์ฟจะเท่ากับ gateway ฮะ โอเค เราก็มาหา gateway กันเลย มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะฮะ ก็พิมพ์ cmd โดยพิมพ์ว่า ipconfig โอเคฮะ เห็น gateway ยังฮะ พอได้ IP มาเสร็จปุ๊บ เราก็เอามากรอกใน Minecraft เวอร์ชัน 1.12.2 กันเลยฮะ โอ้สวย พอเข้ามาในเซิร์ฟเสร็จแล้วก็ โอ้เล่นได้นะเนี่ย ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ชิตโตถือว่าไม่ได้แย่ทุกคน ดีแหละ ถามว่ามันโหลดเซิร์ฟทันไหมก็ สำหรับเล่นคนเดียวก็คิดว่าน่าจะทันนะถ้าเล่น Survival แต่ถ้าเกิดว่าแบบโหลดวิ่งเล่นเยอะๆอะไรประมาณนี้ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอาไว้สำหรับเปิดเซิร์ฟเล่นคนเดียวไม่ก็เล่นกับเพื่อน เล่นกับเพื่อน แล้วเปิด Hamachi น่าจะได้ฮะแต่ก็นั่นแหละฮะโทรศัพท์เขาออกแบบมาให้เล่นฮะเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เปิดเซิร์ฟฮะก็ดูแล้วก็อย่าเอาไปทำตามกันล่ะเดี๋ยวโทรศัพท์จะบึ้มเปล่าๆโอเคสำหรับวันนี้ก็ เป็นที่สรุปกันได้ว่า เราสามารถใช้โทรศัพท์ในการเปิดเซิร์ฟ Minecraft ได้ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ